มีคำถามอยู่ในใจ
ครับ
ว่าเฮ้ยไปนั่งหายใจอยู่เฉยๆแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นได้อย่างไรอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วยิ่งคนไม่ปฏิบัติยิ่งงง
อ่ะ
ครับ
ว่ามันจะดีขึ้นได้ยังไงด้วยวิธีการนี้
อ่า อ่า
อย่างดรเดวิดริชาร์ดสันนะครับเขาจบฮาร์วาร์ดเป็นศาสตราจารย์เลยนะครับเขาจบด้านจิตวิทยานะครับแล้วก็จิตเวชเขามีความสงสัยว่าคนเราเวลาเจอปัญหาในชีวิตเนี่ย
ครับ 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 อืม
มีท่าทีต่อปัญหาแตกต่างกันบางคนกลัวบางคนเป็นคนขี้กังวล
อืม
บางคนไม่กล้าเผชิญปัญหาแต่ทำไมบางคนถึงกล้าที่จะเผชิญปัญหาจนเขามาเจอท่านดาไลลามะครับท่านดาไลลามะบอกว่าถ้าคุณศึกษาเรื่องความกลัวเรื่องความกังวลแล้วเนี่ยทำไมคุณไม่ลองศึกษาเรื่องความสุขความมีเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฝั่ง
อืม
อืม
ตรงข้ามอะครับ
อีกมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งลองไปพิสูจน์ดูว่าคนที่มีความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยเซลล์สมองทำงานยังไงแล้วอะไรที่ทำให้เซลล์สมองหรือเส้นประสาทในสมองเขา
อืม
ทำงานแบบนั้น
ทำงานแบบนั้นเพื่อจะได้แบบ
อ่า
อืมอืมอืม
เป็นคนมีความสุข
อืม
เออ
ก็เลยทำการทดลองเป็นพระทิเบตรูปหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับจบด็อกเตอร์เหมือนกัน
อืม
บวชมายี่สิบหกปีฝึกสมาธิมายี่สิบหกปีก็ยินดีอาสาให้เป็นหนูทดลองก็คือแปะวัดคลื่นสมอง
เออ ครับ
เพื่อดูคลื่นสมองนะครับแล้วก็ทั้งเจาะเลือดด้วยคลื่นสมองเนี่ยมันวัดได้มานานละเขา
ครับ
อ่า
ก็พิสูจน์ได้ว่าคนที่ฝึกสมาธินานๆเนี่ย
ครับ
คลื่นสมองเขาเรียกว่าคลื่นแกมมาครับคือมันจะเป็นความถี่ต่ำ เวลาคนเราเครียดหรือมีความกังวลหรือมีความตื่นเต้นเนี่ยคลื่นสมองมันจะเป็นเส้นทีทีที
ถี่มาก
อ่า
มากๆแต่ถ้าเกิดคนที่มีความสงบเย็นคนมีความสุขเนี่ย
จะนิ่ง
คลื่นสมองจะค่อนข้างนิ่งกว่าเขาก็พิสูจน์ด้วยการเจาะเลือดครับแล้วเอา
เออ
อ้าวเหรอ
เลือดไปเพาะสเต็มเซลล์แล้วเอาสเต็มเซลล์นั้นน่ะมาเพาะเนื้อเยื่อที่เป็นเซลล์สมองนะครับแล้วดูความเปลี่ยนแปลงของเซลล์สมอง
ครับ ครับ
เขาพิสูจน์แล้วว่ามันเปลี่ยนถึงระดับยีนเลยนะครับสมัยก่อนเชื่อว่ายีนเนี่ยเปลี่ยนตาม ดี เอ็น เอ มนุษย์
เออ
แต่ตอนนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าการฝึกสมองหรือการฝึกสมาธิเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ถึงระดับยีน
อืม
เพราะยีนเนี่ยส่งผลต่อการรับรู้อารมณ์นะครับอย่างเวลาคนเจอปัญหาหรือความโกรธความเครียดเนี่ยถ้าฝึกบ่อยๆมันสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ได้นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้เมื่อไม่กี่ปีมานี้อย่างบริเวณเปลือกนอกของสมองเนี่ยที่เป็นสีเทาๆเนี่ยเขาเรียกว่า gray matter เนี่ยเป็นที่อยู่ของเซลล์สมองเนี่ยสมัยก่อนเชื่อว่ามนุษย์ตั้งแต่เกิดมาเซลล์สมองจะพัฒนาตามธรรมชาติจนถึงผู้ใหญ่
อืม
ครับ
จุดหนึ่งแล้วก็จะค่อยๆเสื่อมลงจนตายไปแต่หลังจากการที่เขาพิสูจน์ได้แล้วเนี่ยเห็นเลยว่าการฝึกสมาธิต่อเนื่องนะครับ
เพราะจะจะทำให้เพิ่มขึ้น
เซลล์สมองหนาขึ้นหนาขึ้นเซลล์สมองเพิ่มขึ้นจริงๆอย่างเห็นได้ชัดครับ
อืม
ทางร่างกายนะครับแอนติบอดีเนี่ยเขาก็มีการพิสูจน์อีกครับว่าเอาพนักงานบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจแบบ
แบบเดียวกัน แบบเดียวกัน
ใช่ครับแล้วเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฮเทคครับ
ครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่ไข้หวัดระบาดเขาก็เอาพนักงานทั้งหมดมาให้วัคซีน
อืม
ไข้หวัดเสร็จแล้วก็แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่ฝึกสมาธิภาวนาเขาเขาไปฝึกที่บริษัทเลยนะครับ วันละสามสิบนาทีเช้าเย็นเป็นเวลาสองเดือนครับ ผ่านไปสองเดือนแล้วเขาก็ตรวจแอนติบอดีในร่างกายภูมิคุ้มกันนะครับ
อืม
กลุ่มคนที่ฝึกสมาธิเนี่ยแอนติบอดีเพิ่มมากกว่าเท่าตัว กับกลุ่มคนที่ไม่ได้ฝึก